โฟร์ดีบ็อกเกอร์ โฟร์ พี Gamer
Earth Power
ทันเหรอวะ
เฮ้ยผมเจอม้ายานิคู
โอ้โห อะไรวะ ครั้งครั้งเดียว โอ้โห แม่ง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
นี่ไงสตอม
ตบเจ็บที่ใจผมเลย
กระแทกไป
นี่เจอเจอทหาร
เอ่
กระแทกไป
มังกร
อ นี่อะไรครับ
อ่ะ
นี่คืออะไรครับ
ไฟก้อนกูตายเลย ไฟก้อนกูตาย
ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยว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 
เออ
แต่วะ
Compilation Comparator Operator
เจอปิกาจู พัดมัน นี่
นะ
Nether Quartz โอ้โห Nether Quartz แล้วกูไปเอาควอตมาจากไหนวะ
เอาเอาตัวนี้ออกมาครับรู้ช่วยช่วยได้
เออ
เอ่อ
โหตัวนี้นี่
ก่อน
Minecraft Minecraft with ที
ไปเฮียอะไร เปลี่ยนตัวก่อน
เอ็นที
เปลี่ยนตัว
ตอนนี้กำลังแบบว่า
ในการใช้
ยืนเลยยืนเลย
slime ball
โอ้โหดูเวล
ด่วน
นี่คืออะไรโอ้
เวลดูเวลก่อนกระชา
อืม
แป๊บนึงผม
ดูเวลซะก่อน
อ่า
ผม headbutt ก่อนนี่ headbutt head เอาเฮ้ยเฮ้ยถ้า headbutt มันไร้ผลว่ะ
แอบ
พ่นไฟใส่แม่งเลย
กี้เรตโตนโกร
โอ้โห มึงใช้ชนะกระชา
ใช่ใช่
โอ้โหนี่มันยังไม่กลับมาจาก battle เลย
โอ้โหแต่แต่ตัวกากกระชาเอ้ย
นี่ พ่นไฟใส่แม่งเลย
อย่าพ่นไฟกู
ไข่
เอาเอาพ่นไฟใส่ตายเลย
วางไม่ครบทุกท่าเลย
เสื้อ
<laughs> เดี๋ยวกู
เพชร
เดี๋ยวกูพ่นไฟใส่ต่อพ่นไฟ
เพชรอยากได้เพชรเอา
เฮ้ย
ตัว
เฮ้ยอะไร
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นไฟ
หลายท่าพ่นไฟมึงได้บ้างเนี่ย
บายกระเจ้าโฮมไป
ว่า ถ้าตัวโอ้ยโอ้ย คุณรับท่าพ่นไฟผมได้เหรอ
เออ
ไม่ได้พ่นไฟใส่อีกทีไปไม่ได้
เฮ้ยแล้วมาตีอะไรกันในแลบกู
ผมตีผมไม่เข้าหรอกกระชา
คุณซีคุณซีช่วยเอาผมกลับไปหน่อย
แลบไม่จะระเบิดแล้วบึ้ม
เอาละ
โอ้ยเฟียโร่เหรอได้ได้
อะตอมแอทแทก
เจอเฟียโร่เจอท่า headbutt เอาหายละได้
ไหนครูอยู่ไหน
ผมอยู่แถวไหนไม่รู้อะ
อ้าว เอ้ยชนะเฉยเลยว่ะ
โอ้ย
ครูอยู่ไหนนะ
ไม่ได้คุณต้องเจอ
อยู่แถวแถวหลังหลังบ้านน่ะแล้วมันมีป่ามีอะไรเงี้ยอยู่แถวแถวบ้านนั่นแหละอยู่ไม่ไกล
ร่างที่ แน่
เอ๊ะเกือบตาย
ใส่อีกทีนึง นี่แน่โอ้ยชิบหายตายโอ้ย
ที พี ได้ไหม ที พี ได้ไหม
ไหนอะผมไม่เห็นครูเลยนะ
เดี๋ยวชาร์จไฟฟ้าใส่ก่อน
ลองพิมพ์มาหาผมเนี่ยผมอยู่ข้างหลังคุณอะ
เฮ้ย
ลองแน่
ไหนวะ
โอ้ไม่ก็เถื่อนนะไอ้โอ้ไม่
ใครวะ
ฮะคุณอะ
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
เล่นเล่นเอากูแบบตายเกือบ
ไหน
หมดเลย
Where are you ครูไหน
เขียนชื่อผมยังอะ
เลือด
ที พี มาหาผมดิ
แม่งไฟก็เดตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ๋อทีพีไปหาเลยเหรอ
ไม่งั้นก็ ที พี มาไม่ไม่หมายถึงว่า ที พี เอาผมกลับก็ได้
อ๋อนี่ไงคุณก็อยู่ครูก็อยู่นี่ไงเนี่ย
เนี่ยแล้วผมจะกลับบ้านไง
โอ้ อ๋อครูครูต้องไปกับผมอะครูต้องเดินไปกับผม
โอ้
มามามา
งั้นครูก็ต้องทีพีครูก็ต้องทีพีผม
ไปไปเดินไป เดี๋ยวผมเดินตามไป
โอ้
นั่นแหละ
ฮัลโหลครูฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหล
โอเคว่าว่าว่า
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวนะทางไหนวะลืมละ
กี่ นาทีกี่นาที
อ๋ออ๋อนี่ทางนี้ไปหาคชาปะ
เอ่อจะไปศูนย์ไปศูนย์
ไปศูนย์เหรอไปศูนย์ก็ต้องไปหาผมต้องไปหานู้นอะตามผมมา
ดิ
แล้วไปหนึ่งได้ไหมไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาเฮ้ยชิบหาย
ให้ทันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แม่ง ลูกคุยกัน
ปึ๊บ
ไปให้ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
running
มีแครอทอยู่สองแดกหน่อย
ไหนไปทางไหนทางไหนทางไหน
คุณอยู่ไหนตอนเนี้ย
คชา
นี่ไงอยู่หลังหลังคุณหลังคุณ
ครับผม
คชารู้สึกมัน
ตามมา
มันมันอะไรครับ
รู้สึกมันวันในการ battle
เออรู้สึกมันในการ
โอเคโอเคโอเค
ตามมา
battle มากเลย
ต่อไปขอไฟกับครูหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึง
ขอไฟกับครูหน่อย
มาเดี๋ยว
กูไหวไหม
กำลังไปกำลังไปโอเคไปไปเลย
ตามมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
นะ
ยาว
จะอัพ
ครูอยู่ไหนวะ
ยาวยาว
ไฟก้อนของผมให้ดีให้ดีที่สุด
ฟัก
ใครใช้ก้อนอยู่ตรงนั้นวะฉีดยุงเหรอ
นะกำลังกำลังกำลังไล่เลยทุย กำลังไล่ยุงเลยตอนนี้
ทางไหนทางไหนทางไหน
แป๊บนึงผมขอตีโอเค
นี่โชยมาเลย
เออ
ตรงไปเลย
ทีนี้ไล่หลังมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงยาวเลยเหรอ
ใช่
ไหนไหนครูครูอยู่แถวไหนผมไปรับ
นี่ไงเดินกับคุณซีอยู่เนี่ย เดินมากับคุณซีเลย
โอเคไป
ขึ้นขึ้นมาบนแลบมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผมกำลังไปแลบ
แป๊บนึงโอ้ยไปก้อนมึงจะมึงจะบินไปไหนลูกจะบินไป
ไปครู follow me
กำลังไปกำลังไปใจเย็น
อ่าหาก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปวู้ฮู้
แง่โอ๊ย มาวะไปก้อนเหรอ
โอ้เออครับผมผมขี่ไบก้อนมาเลย
อ่ะครูครูอยู่ไหนขอขอไฟกับครูหน่อยฝนมันก็ตกมันทำให้ผมกระตุกนะเนี่ย
เพิ่ง เพิ่ง
อืม
มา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 
อะ คอมคุณแสดงว่าคุณปรับปรับปรับภาพแบบฟาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อของผมคือคือเอาแค่ normal ครับผม
เออ
มา
อยากอยากดูมุมที่มันไกลๆหน่อย
ตามมาครูขึ้นไปบนนี้แหละถึงแล้ว
มุมที่มันไกลๆมุมที่มันไกลๆ
ไหนครูครูอยู่ไหนอะ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะรอ battle ครูอยู่ battle ในแลบนี่แหละ
มาละ แล้วผมต้องขึ้นมาแล้วนะ
แลบทับล่มอะครับ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
นี้แม่งทะลุทะลุแลบมา
ไปทำแลบคุณซีล่ม
โอเคโอเคโอเค
อย่า
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อ่ะ ผ่ามาแล้ว
จริงแล้วน่าจะแบบสร้างแบบประลอง battle ก่อนนะครับ
ซีอยู่ไหนคุณซี
นี่ครูเห็นผมเปล่า
เออไป ลอง
ไหน
เออเนี่ยประลองประลองกันบนเนี้ยประลอง
ไหนไหน
ครูเห็นครูเห็นผมเปล่า
อ๋อนี่เหรอ โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวรีบไป
ไหน ป่ะ
นี่ครูใช้อันนี้ข้างหลัง
ไหน
ข้างหลัง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช้อันนี้ปลาขึ้นไป
พาขึ้นไปอ่ะ
ใช่
ของไตเอนเจอร์เหรอ
อุ้ยอุ้ย จู่ๆใครว้ามาหาผม
แล้วไงต่อ
ก็ปลาจนกว่าจะขึ้นมาหาผมอะ
อ๋ออย่างนั้นคนลองกด ที พี เอ เฮีย
เฮ้ยตายนะ
ว้าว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 เพียบตัว
ตายนะครู
เอาเหรอ
กูตายเหรอ
แบบนั้นน่ะตายนะ
โยนกลับมาโยนกลับมา
เลือด โยนเลือดเลือดครูเหลืออะไร
เดี๋ยวนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยตายนะถ้าเกิดปลาขึ้นมามันใช้พลังชีวิตด้วย ปลาขึ้นไปดีๆ
อ๋อ
อ่านั่นแหละ
ก็
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เยี่ยม
เออ
อ่ะครูอยู่ไหนวะโอเคครูเดี๋ยวไปทดลองกันในแลบไป
กูแม่งเล่นปลารัวๆเลย ปามาเป็นเม็ดฝนเลยแบบ
โอเคเอาเอามาเอามา
ปานเม็ด
แล้วเราไปกัน
ไว้เอาไว้ไว้ให้อันเอามาไว้ให้อันหนึ่ง
ผมเจอใบชาร์ปคนละ
เว้ยตัวคาชามันอยู่ในแลบอะคาชาออกไปดิ
อะไรของของผมโทษทีมันบักมันบักอยู่ในแลบ
โอเคคาชาเอ้ยครูครูมาเดี๋ยวเรามาสู้กัน เอาไฟกัน
เฮ้ยผมอยากดูทัวร์นาเมนต์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอตัวที่มันเป็นหยาดฝน
มามา ผมอยากดูผมอยากดูทัวร์นาเมนต์นี้
เราไม่เราจะแข่งกันในแลบนะครับผม กรรมการคือคุณซี
มามา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมีกำลังมีกรรมการสองคนในการตัดสินไม่ได้เลย
ไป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 
ครูเอา
พร้อมพร้อมพร้อม
โอ้ร้ายกาจมาก
ไหนอะ
อ๋อฮิตเลอร์ปะทะกับลิงนะฮะ
เอ
<laughs>
อมาแบท
นี่นะซุปเปอร์แมน
เอาไปไปไป
เลิกได้
โอ้ยนี่
เริ่มได้ แม่ง
เจ้า ป่านี่มา
battle battle ทาซานทาซาน
เอาไม่ใช่ อาฟาน
ทาซาน
กัดแล้วเวลครับ
อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนี้
เฮ้ยภาคสนามหน่อยครับภาคสนามหน่อย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่อุ้ย
ไปพักหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตีนะครับ
ใจเย็น
อ่าเราตีครับอ่า
อ้าว
โอ้โห
อุลตร้าแมนตีนะ
โอ้ไปชาร์ปชนะไปนะ
มาครับมาครับ
ตาแมนตาแมน
มาแล้ว คือแรดปะโอ้
นี่ นี่
นี่แหละ
กระบวนการเจ็ดสิบ
นี่โดนเลยครับ
แล้วกระบวน
โดนเลยโอ้โห่
นี่แน
โอ้ย
ใกล้มากครับ
โหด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 
โอ้
เอาแล้วครับ
ชิบหายแล้ว
หนุมาน นะฮะ
มัน
<laughs> นี่
ตีนะครับ
นี่
อุ้ย ครูตัวนี้โหดครูเปลี่ยนตัว
ไม่ไม่ไม่นี่บวกเข้าไป
ตีนะฮะ
ไปซับไป
มามามา มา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 
ไปซับ
มาแล้วครับ
มา มา
นะฮะว่าจะ damage น้อยนะครับแต่เวลห้าสิบหรือเปล่า
มา นี่
โอ้ย
นะครับ
หายไปเลยเหรอ
ไปแล้วครับผม
มันหายไปเลย
ครับมาแล้วท็อปของทาง
กำลัง หายไปเลยเหรอ
บินไปครับบินไปหายไป
ไอจูนะ
หายไป
หายไปหายไปหายไป
เรียบร้อยครับ
หายไป
ผมบอกต้องยอมรับว่าตัวนี้นี่
หายไป
หายไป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 ทีละตัวหายไปทีละตัว
เอาละครับ
เลยดิ
หายหายไปหาย
ไง ครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้สุดยอดครับท็อปของครูอ้าว
มาแล้ว
หาย
ตัวนี้เวลยี่สิบหกนะฮะ
หายหายไปหายไปหายหายหาย
หายแน่
ร้อยครับ ตอนนี้ไอจุงนี่ไอเจฟอสอ้าวเวลนะ
เอานกเอานกเอาหาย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 
เอาเขาเบลยาว
หาย
ร้อย ชนะได้แล้วครับทางตาม
เป็นไงครับไอครับ
ไป
เบล
โอสกอร์เท่าไหร่วะโอ้โหเยอะ
หาย
โอ้โห
เป็นไงไอเป็นไงไอรู้สึก
ไอเจ ไม่ติด
ไปหัวเบย
ไงบ้าง
เดี๋ยวครูมาเจอกับผมหน่อยตัวนี้ของผม
ไอ้แล้ว ยูซีมาไฟกันสิ
โอ้ยพี่เก่งพี่มีตัวเดียวพี่สู้ไม่ไหวหรอก
คลายออกมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอผมรอครูก่อนเฮ้ย
เอายศ
มามา
ครูเขามีโปเกมอนสีเขียวด้วยอ่ะ
ในนี้มีตัวอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหมีปิกาจูด้วยครับ
ผมนี่เอาปิกาจูออกมาก่อนเลย
มามามาสู้กับผม
ปิกาจูมาทำอะไรได้ไหมมัน
มามามาคัชชามามาสู้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมโอเค ครับ
เอาละครับ ข้างละข้างมามาบรรยากาศข้างนอกบ้างฮะ
สู้กันสู้กัน
หลัง
อ่า
ครูครับหลังหลังหลัง
นี่มาพร้อมพร้อมละ
อ่ะฮะ จะสู้กันตรงไหนครับ
ใช่
นี่สู้กันตรงนี้เลยวิวสวย
นะ
สวย
ผมเอาไอ้อ้วนผมออกมาแล้วอ่ะ
อ่ะ
มาเวลเจ็ดสิบนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไง
แอมโบร แอมโบร
อ่ะอ่ะ
ไบกอน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไบกอนน่ารักเลย
มันหนีไปไหนโอเค
เอ้ยอย่ากินแครอทดิ
นี่ท่าแรกคุณเจอผมพ่นไฟใส่ก่อนเลย
คุณซี
เออ
เจ็บ
ซีมาไฟกันคุณซี
ดี
เอา
พีสเวลไอเวลน้อย
เอาอีกหน่อยเอาอีก
ดูแล้วมาอ่ะ
พ่นไฟใส่
โอ้ตายตายตาย
นี่ เป็นไงเป็น
มาใครแพ้มาไฟกับผมมา
โหดโหดโหด โหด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 
ชิบหายแล้ว เกิดแล้วโอ้โห
ตอนนี้กูไม่ต้องหาโปเกมอนแล้วกูรอเก็บเว
พ่นไฟ
ดี
ล
โอ้โห
พ่น
ดี
โอ้
เดี๋ยวผม
ดีดีดี
นี่โหดนะฮะ
นี่นี่นู
อุ้ย
เออ
บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีม
คนขึ้นนะฮะ
อีนี่ใจเย็นนะเจอใจเย็นนะเจอ
แอมโบ แอมโบตีอีกครั้งหนึ่งครับนั่น
ดี
เยี่ยม
นะครับแอมโบชนะไปแล้ว
ไปครับมาครับเดี๋ยวผมจะสอนวิชาให้
โอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยว หายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะสอนวิชากระเด็นให้
โอ้ย อุ้ยอุ้ย
เอเวลสาม
ผมจะสอนวิชาบินให้
อะไรวะ
ตายเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โห
ผม
นี่ตายเลย
ผมนี่แบบเบาๆเลย
เนี่ย
แอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปที
ไอชุ
ผมผมผมจะสอนวิชาให้ทีละตัวทีละตัว
ละตัว
เอโรนะครับ
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมาเดี๋ยวผมสอนวิชาบินให้ตึกนี่ไง
ตายเลยนะฮะ ไปก้อนครับตัวท็อ
คาชาแพ้อ่ะ
ผมสอนวิชาบินให้ครับตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคครับสอนวิชาเตะให้
ปของ ชาไป
เตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ก่อน
หมดยังครับหมดยังครับโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดครับเดี๋ยวผมสอนบินให้อุ้ยตัวนี้รอดครับ
ศาสตร์นะ อุ้ย อุ้ยตัวนี้รอดได้ไง
ยังรอดอยู่ยังรอดครับยังรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวบินหนี
ยังรอดครับ ยังรอด
ร้อยครับคชาแพ้นะฮะ
มากระชามไฟกับผมต่อ
โปรไฟอะไรตัวอมเหรียญเรียบร้อยเลยครับ จับ
แม่งวันนี้แม่งจัดทัวร์นาเมนต์ทั้งวันเอาดิ
แพ้คุยอีกอะ ไม่ได้ไม่ได้
ผมผมสอนผมสอนคอมแบทให้
มากระชากระชามากระชา
มามามาครับ คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนเอาเอาตัวเอาตัวนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่เอา
มาผมคุณเจออะไรชูผมก่อน
เอ
ไลชูเหรอ
ไฟปินส์
ไลชูเลยเหรอ
ไหน
ชิบหายแล้วกลัวตัวอะไรดิ
ครับต่อมาคือ ไอ เจ Foster ปะทะคาชาแคสติ้งเกมนะครับแมตช์นี้เรามาดูกันนะฮะ
ไม่ได้ เจอทันเดอร์โบผมเลยเป็นไง
มาสู้กันสู้กันพยายามเข้าพยายามเข้า
แล้ว ไอชูเปิดนะ ตัวใหม่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อน
โคตรโฉด
จุงนะฮะเวลห้าสิบหกนะฮะ
โอ้โห
โอ้ย
เป็นไงเจออะไรชูผมช็อต
สีแดงครับ
โคตรโหดเลยกระชา
ช็อต
อ่าไอชูชนะไปแล้วครับตอนนี้เฟโลนะครับเวลสี่สิบสามทำทำทาง
เรียบร้อย
ไอ เจ Foster โดนไอชูสกิดตายเลย เม่นนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ชิบหายแล้ว ผมต้อง
ตัวนี้นะครับแซนสเลสเลอะไรไม่รู้เวลห้าสิบนะฮะ
ขอลองหน่อย
อย่าอย่า อิงอิงอย่าเพิ่งตบเดี๋ยวเปลี่ยนโปเกมอนก่อน
อ้าว
ไอคอนนะฮะตัวท็อปของ
ไฟคอนแหวะเดี๋ยวไฟคอนกูบินหนีเลย
ไทย
ไปแล้วครับไปก้อนเนาะไปก้อน
ไปก่อน ไปก่อนบินหนี
เฮ้ยชิบหายละ
ไม่ใช่ ทำตัวตุนไม่ได้หรอกมึงอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวกูขุดหลุม
มันติด กระชาไม่เข้าใจ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเบียดทางอย่าเบียดทาง
ก็เหลือ สีแดงนะครับ
เอาละตอนนี้บวกกันนัวเดียวเอาเฮ้ยใครบวกกับผม
ชิบหายเดี๋ยวผมขุดหลุมนี้ก่อน
อ้าว
ไอจุงนี่สุดยอด
เออ
นี่เป็นไงถ้าขุดถ้าขุดหลุมนี้อ่ะขุดหลุมนี้อีกทีนึง
อ้าว
อ่ะอ่ะ
อะไรวะ
ไว้ครับฝ่ายก้อน
สู้กันสู้กันสู้กัน
ตายเลยเชี่ย
ไปแล้วนะฮะ
พยายามเข้า
โอเค
แอมโบครับตัวท็อปของคชา
พยายามเข้าพยายามเข้า
พ่นไฟใส่จงมอดไหม้ไปซะ
จงมดไหม
นี่เดี๋ยวตายครับไอจุงถือกันเลย
อ่ะ
มีตัวอะไรครับ
นะฮะ
เดี๋ยวพ่นไฟใส่อีกทีนึง
คนไฟ
บุ่มหน้าดำ
เนี่ยผมว่าท่านี้จะโหด
ทางนี้ค่อนข้างจะโหดเลย
เอาเฮ้ยทำไมนานโอ้
คืบเข้าไป
เป็นไงเจอพ่นไฟใส่อีกหน่อยนึง
เอื้อ
ดำหน้าดำ
เยอะเข้าด้วย
ไม่ได้เลย
โอเค เฮ้ยตัวนี้พ่นไฟสิบู
เออ เอาท่าไหนดีวะท่านี้วะ
ไหม้ไปซะ นี่แน่นี่
เอื้อ ขาด
โอ้
โตโต้
ยโตโต้ครับ
พ่นไฟใส่หน้า
โตโต้ ทูนะฮะโตโต้
อูทูบุ่มโอ้โห
เอื้อ
ทู
เอื้อ
ถ้าพ่นไฟผมได้เหรอได้ได้ได้
แอมโบนะครับ
ถ้าเอาหัวเคก
แอมโบแอมโบ
เอื้อ
ครับ
เอาหัวเคก
โอ้โหตอนนี้นะครับ
พัชชานะครับ
วัดวัด กันนะสี่คนครูอยู่อันดับหนึ่งนะคชาอันดับสองผมอันดับสี่อันดับสี่นะครับผม
นี่เนี่ย นี่เนี่ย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 มา
บ้านวัดพลังครับผม
ผมรู้แล้วเดี๋ยวขึ้นทางตรงนี้แหละจำจำทางไว้จำทางไว้
นี่เนี่ย
ใช้ได้
สแกนทางไว้
นี่เนี่ยนัดเดียวตายกับเขาบ้างเอากับเขาบ้าง
นี่ไง Quick
ใครไม่ได้ก็คู่คู่โปเกมอนตัวอื่นไว้ก่อน
on map โอ้ยโอ้ยเจออีกแล้วเวลสามเจ็ดจะสู้กับ
ว่า
แป
ลิงเราอีกแล้วไฟเฟรม
น แปนผมมีรองเท้าติปีกแปน
นี่ไงลองใช้ท่านี้ไม่เคยใช้แล้ว
งั้นเราอัดห้านาทีแล้วกันเดี๋ยวคลิปเต็มนะครับผม
แป
โอเค
นอุ้ยตัวนี้
อุ้ย
โอเค
ตอนหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีพระจันทร์สีเลือดด้วยครับผมน่ารักมาก
อืมเขาจะสีเลือด
ไหนนะพระเจ้าสีเลือดเนี่ยเหรอที่คุณตี
นะ
เนี่ยครับผม
อยู่เนี่ยนะ
ลองครับลองละ
เอาละผมขอตี
Fix on map ดีอ่ะ
ไปสู้ดู
ขอตีบ้างอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
กูก็ช้าใช้ได้เลยตัวนี้อึดพอสมควร
ไฟสวิก
เนี่ย
ไฟสวิกโอ้โห
พอสมควรเลยอะ
โดนไปดอกหนึ่ง
อ้าวโจมตีคุณเหรอวะ
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
ไม่รู้
โอ้ยโห
ดีอ่ะ
โอ้เลย
โอ้โหบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วดีอ่ะมามาบวกกัน
ตี แหละ สู้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บวกกันโอ้โห
กับโปเกมอน
ทำไมสู้ไม่ได้วะ
โอ้โหโอ้โห
ไร
โอ้โห
ญาตินั่นแหละดีสุด
ตัวไหนเป็นเป็นเป็นหัวเป็นหาง
เจอกันแบบนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวดีอ่ะ บวกธรรมดา
เคยตัวหินนะผมผมสู้ผมสู้กับมันไม่ได้ครับ
ไหนผมเดี๋ยวผมสู้ให้ดูกระชา
เออ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยคุณสู้ได้เหรอคุณสู้ไม่ได้วะ
สี่นะ ครับดูคนสี่ครับ
นี่ไงชนะเลยครับ
อ้าวหายไปเลย
วะ
หายไปแล้วชนะ
สวิกสวิกสนใจโดนโดนโดนท่าไหมตายผมไหมครับ
หายไปแล้ว
หายไปเลย
สัตว์ส่วนมากของผมมักจะขี่ได้น่ารักไหมดูน่ารัก
มาแล้ว แอนไปแอนไป
คัชชาอยากหายไหมคัชชา
นะไม่อยากหายอะ
นะ
อ้าว
<laughs> เจอตัวบ้าได้ทีหนึ่งหายเลย
ครูยังโหดแต่แม่งมาแบบโหด
ผมรอใช้ตัวนี้ใครแม็กกำลังฝึกวรยุทธ์อยู่
ไอ้ตังเยอะผม
เออ กูนี่หายไปเลย
ผมไปหาจับตัวแบบครูมั้งดีกว่า
เอสบอลเนี่ยไว้จับอ่า เรียกว่า
แต่ว่าตัวนั้นต้องเลี้ยงนานพอสมควรครับผม
ไดบอลเนี่ยไว้จับโปเกมอนน้ำไหมคุณสี่
คุณซีเดี๋ยวฝากเอามันเตอร์บอลวางไว้แถวบ้านได้ไหม
จะประมาณ
เดี๋ยวผมจะไปเอา
ตบ อ่าได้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 
เออคุณซีตอนตอนนี้อ่ะคือพละอ่าเขาเรียกว่าไงนะ
หืม
เสบียงหมดครับผม
เออ
เสบียง
ทำไงดี
เสบียง
อาหารนั่นเหรอ
ผมกำลังหาปลาอยู่ใจเย็น
เออ
ผมก็ไม่ไม่มีแล้วอะ
โอเค
ต้องบินแล้ว
potato ครับ potato ใช้ได้อยู่เดี๋ยวผม
เอาวัวเอาวัวได้ไหมวัวนี่เป็นเนื้อวัวปะ
อืม
วัววัวเป็นเนื้อเป็นไม่วัวเป็นเป็นหนังมัน
อ่าโอเค
เอาละครับเราจะบินไปหาตัวที่ครูฮะ
อ๋อนะ ดี
ตัวที่ครูใช้นะฮะตัวท็อปครูนั่นเอง
ตัวลิงมันไม่มีสปมันมี
บินไปทาง
เฮ้ยนี่ไงเจอลิงแล้วตัวหนึ่งนี่ไง
spawn สป
ไฟก้อนนี้ต้องเวลเท่าไหร่ครับผมมันถึงจะได้ท่าใหม่อีกท่าหนึ่งผมรู้สึกว่าตอนนี้มันกระจอกมาก
ต้อง
ตอนนี้อ่ะ
นี่ไง เอาไหมใครจะเอาเนี่ยล่ะอยู่ข้างๆ
ไปเรื่อย
เลือดสำลักก็มาดูได้นะครับผม
ผมเนี่ย
ไหนไหนครูครู
ไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาลิงใช่ไหมนี่ไงอยู่ข้างๆผมเนี่ย
พี่
อะไรครับเนี่ย
เนี่ย
เราต้องทีมหาครู
โว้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 
เนี่ย
ได้
ผมผมกำลังขี่
ไหนครู
เนี่ย
โอ้นี่เหรอ
อุ้ยนี่เหรอชิมชาม
เผากันครับ
ชิงชามโอเค เดี๋ยวเรากลับกัน
คือคุณคือคุณตบมันไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าตบปุ๊บนี่ขี้ไหลเลยอ่ะ
อ่าไม่ต้องห่วง
แล้วเอาไว้ซีคุณซีเอาไว้ยังอ่ะมันต้องบอก
อ่าผมผมมีอยู่มีอยู่ที่ที่แลบอะเยอะเลยไปลองไปดู
อ๋อได้ได้
โอเค
ได้ได้
ชิมชาชิมชา
ครูทำอะไรครู
ไม่ได้ก็
จะเอามันตบอลไปจับตัวเพิ่มหน่อย
เราต้องจับไปเรื่อยครับ
อุ้ยอุ้ยผมเจอ
เราจะไม่ย่อท้อเราต้องเอาตัวนี้ไปอัพบ้าง
ครูผมอัดได้ห้าทีนะครู
ฮะ
อัพท่าแบบคู่
บัตรห้าทีนะ
อะไรนะ
อีกห้านาทีฮาร์ดดิสผมเต็มนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวออกละแป๊บนึง
โอเคโอเค
โอเค การจับครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตูดกูลง
เลือกเลือก
เฮ้ยแล้วตัวอะไรยืนอยู่ข้างๆอ๋อสแมกดาว
เดี๋ยวนะฮะ
สแมกดาว ดับเบิลยูดับเบิลยู
จับไปเรื่อยจับไปเรื่อย
อีอีกแล้ว
ตอนตอนนี้ฮิตเลอร์ไม่ทำแต่ตอนนี้
โอ้โห เชดเด้สแมกดาวฆ่าผม
อุ้ย เจอตัวอะไรวะ
ไปเรื่อยครับ
ไม่ได้แล้วตีนเตะปัก
อ่า
นี่นี่มันตัวบ้าอะไรครับเนี่ยเอ้ยผมเจอตัวแมงกะพรุนเดี๋ยวคุณเจอตัวแมงกะพรุนผมช็อตแน่
เอ้ยคาชาคาชามีเหรอวะ
โอ้
เฮ้ยไม่มีอ่ะแต่ผมเจอมันอยู่ในทะเลครับผม
ตายไหม
อ๋อแมงกะ ไม่ไม่ใช่แมงกะพรุนหรอกมันคือหมึก
โอ้ย
มันมันเป็นตัวอะไรครับ
โอเคโอเคเรากลับมาที่หมู่บ้านกันครับกลับมาที่บ้านกันก่อน
จับไป
อืมเฮ้ยเอาเวลห้า
ตะกี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้โคตรควายเลย
อะไรวะ
แล้วแต่มันหายไปไหนแล้ว
นี่แน่
เฮ้ยมันน่าลองมันน่าลองแป๊บเอาตัวไปเก็บแป๊บ
โปเกมอนอ้าวไม่มี
เอากลับ กลับ
โอ้โหไฟก้อนครับหัวมึงบัง
กลับ
บังกูจริงเต็มเต็มเลย
นี่แน่
กลับมาที่บ้านนะครับกลับมาที่บ้านก่อนกลับมาที่บ้านกัน
เออ ก็ขอยอมตรงนี้เลยยอมนะจุดจุดดีเพราะว่า <laughs> ไม่มี
โอเค
หายละ
มันถึงสนามบิน
โปเกมอนตัวใด
แป๊บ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 
สุวรรณภูมิ
จัดการได้
เฮ้ยตัวตัวขาวผมขอตัวขาวผมขอ
เฮ้ย ห้าสิบเก้าเลยนะน่ารักมาก
ตัวขาวผม จ้า
ทีพีกลับมาก่อน
มันจะแรงเปล่า
เดี๋ยวลองดูดิว่าไอซ์สู้อะไร
ตัวอะไรวะคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ยตุบ
อุ้ยใช้ได้
ตุบ
คอคอคอตัวนี้อยากได้ ไอตัวที่มันเป็น
เป็นธาตุลมซะด้วย อือหือ
อี
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาของกันอยู่ตรงไหนมันต้องบอล
พี่จง พี่จง พี่จง
มันต้องบอล
พี่จง
อ้าวอะไรวะ
พี่จง
เงียบนะ
ไม่ได้เหรอ
เงียบ
ขาวใส่ไปมิเตอร์ขาว มิเตอร์ขาว
อืม
อ้าว
เก็บเวลดีกว่า
มิด มิติกอ้าว
เฮ้ยชิบหาย
นี่
อ่ะ
นี่แน่
อุ้ย
นี่แน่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 
เจอตัว ตัวบ้าอะไรเวลเก้า
โอเคเดี๋ยวผมยืนยืนรออยู่ตรงนี้
โอเคผมมีรองเท้าติดปีกผมวิ่งเร็วละสบาย
รองเท้าติดปีก
โอเคมาวะ
มันไม่ใช่ Trail Runner ไม่ใช่ Trail Runner
เอ้ยผมมีรองเท้าติดปีกจริงผมไม่ผมไม่ได้โกหกไม่เชื่อถามครูดิ
อุ้ย
โอเคแล้วเหลือใครเหลือใครยังไม่มาเนี่ยยังเหลือใครอีกคนนึงยังไม่
เฮ้ยผมได้ละ
มีทั้งข่าวแป๊บนึงครูแป๊บนึงแป๊บ
มา
ฮะ
นึงฟังมีทั้งข่าวอยู่
ผมเหรอ
อ๋อ
ปาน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 
อุ้ยอุ้ยผมเจอโคนมอ้าวโคนมหาย
ปานปานทำลายไร่ของผมอยู่
เฮ้ยเจอเจอ เจอนักกล้ามเลย
เปลี่ยน
อ่ะอันนี้สู้กันยังไม่เสร็จเหรอครับไอ้
อ่ะ ยัง
มาแล้วผมมาช่วยแล้วครู
เอาเลย
เฮ้ยเจอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี
โอ้โห
อ้าว ปลาส่วนกันนี้ก็มีไฟดิครู
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดดแม็ก
last shot ให้เดี๋ยวผม
นี่แน่
last
โอ้ย
เอาชึบอ้าวเฮ้ย
ดาก้อน
ว้าวนั่นตัวอะไรวะ
เฮ้ยได้ส่งกระเป๋าไหม
เออ
โอ้
ผมหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณที่เสียสละเวลามา
<laughs>
โอ้
เมื่อกี้ผมทำอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ตายเลย
เฮ้ย
เมื่อกี้นี้หลับใน
มันจะตายแล้ว โดนโอ้โห ทำไม้ตาย
ผมต้องโค่นครูให้ได้มาผมเวลห้าแปดผมจะโค่นครูให้ได้
ว่าอันนี้น่าจะใช้ได้อยู่ครับ
อืม
โอ้ครูตะกี้ผมไม่ไหวจริงๆคราวนี้เอ็มโบผมเวลเจ็ดสิบเอ็ดละมาเรามาเจอกันนะผม
มา อุ้ย
อ๋อจะสู้เหรอโอเคได้ได้มามา
ได้ครับผมครูครูครูต้องเอาลิง
มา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 
ต้องใช้
ต้องเอาลิงมาไฟกับผมลิง
มา
ค่าครับที่มีอยู่
มามามา
กูมาสู้กับผมสิ
มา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 
ไปไหนล่ะ
สู้สู้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะภาคสนามสองคนนี้ก่อนนะ
มา
อ้าว battle ไม่ได้มันบอก
แม่พวกนี้นี่
battle ไม่ได้
อ้าว
เอา
ทำไม battle ไม่ได้ครับ
สนามมันเล็กไปเปล่า
สนามเล็กไป
ปลาปลามาชนกันดิปลามาชนกัน
โอ้ โอ้ยไอตัวควายนี่ครับ
คาถากูยังไฟไม่เสร็จเลย
เดีย
ไปเลย
อ่ะยังไฟยังไม่เสร็จเหรอ
ดี
ยังยัง
ดี
อะไรมันจะขนาดนี้เดี๋ยวขอดูก่อน
stop เอก
นี่เนี่ย
ภาคสนาม
stop เอก stop โอ้ยไม่ได้เลย
เออ ตายเลยอ่ะ
storm ธรรมดาแล้วกันดี
นี่เนี่ย
ไหลเลยเหรอ
โอ้ย
โต้
โอ้ยโอ้ย
อาชาอาชาเอาป้าบอลอาชา
ละไม่ตาย ดากอนฮิล
เดียเดียเดียยิงยิงโอ้โห
อะไรนะ
อาชา
บอกว่าอะไร
โอ้โห
ดา
ครับผม
เดี๋ยวเอาป้าบอล
กอนฮิล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเอาป้าบอล
ดี
บอลบอลได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โอเค
ป้าบอลเร็วเร็วเร็ว
เอาเลิฟบอลไป
โอ้โหลิงผมเหลือเลือดน้อยด้วย
เอาเลิฟบอลไป
โอ
โอเค้
เอา
เอาเป็น
ดี
เลิฟบอลไปเดี๋ยวมัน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 จะได้รักจุ๊บจุ๊บ
ดากอน ฮิล เออ
โอ้
อาก
อ้าว
โห
า
สองตัวแล้วตีไม่เข้าเลย
ตายเลย
ส้นตีนทะลุเพิง
มาครับ กู
เดี๋ยวแล้วหนึ่งผมไปเพิ่มเลือดกัน
ไปเพิ่มเลือด
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเออเออของผมยังไม่ได้เพิ่มเลือดนี่หว่าไฟก้อนผมเลือดลดไปสอง
เออไปเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่ม
ตั้งสอง
นั่นแหละครับไม่ได้เวลาเจอกับครูนี่แบบสาหัสบาดเจ็บสาหัส
มีค่ามาก
<laughs>
แค่สองนี้มันอาจจะทำให้คุณโอ้โหนี่มึงตีกันนานนะเนี่ย
นั่นแหละครับตั้งแต่ตะกี้ยังไม่เสร็จเลย
เออตีอะไร
ตัวเนี่ย
นั่นเลยดิ
กันนะ
ชนะมันไม่ได้เลยคุณซี
เฮ้ยเดี๋ยวผมชนะเอง
โหดเกิน
มาปล่อยมาผมชนะเองมา เดี๋ยวผมจับมาเป็นที่ระทึกให้แล้วผมก็จะให้กับไอจงเป็นของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
ตีมันตีมันตีได้ปะ
รอไอตีจนมันตายเนี่ยมันไอไม่
มา
โอเคมา
จะตายแล้วอ่ะไอตายแล้วอ่ะ
มา
โอเคโอกาสสุดท้ายแล้วมา
มา
โอกาสสุดท้ายอือ
โปรดอย่าปล่อยมือฉันอันนี้ตัวอะไร
แมวแมวแมว
อ่ะ
อ๋อแมวอะพ่นไฟใส่ก่อนเลย
จับแม่งเลยแล้วกัน
เอื้อ
จับเลยเหรอโอ้โห
เอาไป
เอื้อโอ้ย
เป็นไง
โหด
แตก
ร้ายกาจ
โหดโหด
แน่นอนไม่ต้องห่วง
นะครับครู
รายการรายการอยู่
แตก ไอจุงมันแตก
นี่
เย็ด
แน่
โอ้ชิบหายตัวนี้อีกแล้ว พ่นไฟใส่ต่อ
ดี
ไปไป
นี่
ดี
อุ้ยโอ้
เงียบไปมันได้เหรอ
มามามาเจอท่าไม้ตายสุดท้ายเดดแม็กแล้ว
ได้ค่ะ จอ จอ
เดดแม็กแล้ว
ไอแม่งได้ว่ะ
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
โอเค
เดี๋ยวเจอหางมังกร
มามา
นี่เลยชิบหาย
มา
ได้แล้ว
แล้วไม่เข้าเลย
มามามา
เอิร์ธเอิร์ธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เอิร์ธ นี่แน่
เฮ้ยโคนม
แมตช์นี้เราจะปิด
อยากเห็นไหมอยากเห็นร่างไคลแม็กไหมมามา
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขุดหลุม
โคนม
ร่างไคลแม็ก
หนีไง
โคนม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
ตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจออะไรชูช็อตมันช็อตมันลูก
นี่ไง
ช็อตเหรอช็อตเหรอ
เอ๊ะกลับมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายกดผิดกดผิด
ช็อตเหรอ ช็อตเหรอช็อตเหรอ
โคนมมา
<laughs>
แต่คุณซีลองดิ
ไม่ใจเลย
คุณซี
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เนี่ย
นี่เจอท่าวิงวิงแอคแท็ก
นี่ นี่
มา
วิงแอคแท็ก
วิน
มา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 
เจอเอา
แอคแท็นะ
นี่อ่าเก็บอ้าวโคนมเก็บโคนมไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจอท่าบินหนีบินหนี
นี่มันเอาไว้จับแมลงนี่ว่าฟัก
บินหนีบินหนีบินหนี บินหนีอะบินหนี
flying clear บินหนีบินหนีวะ
จับ
เฮีย
บินหนี
รวมจะจับได้เอา
ไม่ทัน
ตายยังหมดยัง
โอเคโอเคเลิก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 พอพอ
เจอ
แล้วกัน
มามามายืน
วิ่งแล้ว
เจอลิงคู
มายืน
วิ่งแล้วจ้า
ซัตอีกแล้ว
มายืนออยใกล้กันกันมายืนออย
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าว ตกจากที่สูง
เอาคุณจีไปเลย
โอเค
โอเค
เราเราปิดคลิปเลยไหม
โอเคมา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 ยืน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 
ใช่ครับผม
คุณซีตอนนี้จากเราไปแล้วนะครับผม
จากลิฟลิฟลิฟ
โอ้โห
มายืนไว้อะไรเขาก่อนยืนไว้อะไร
มาแล้วครับ อย่าอย่าไว้อะไรผม
อาจจะ
โอเค
ตายไปแล้วเดี๋ยวผมไปเอาเอาไปลงข้างล่างเดี๋ยวผมไปเอาเองเดี๋ยวปิดคลิป
โอเค อ่า
โอเคนะ
ก่อนครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว คราวหน้านะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับแน่นอนว่าจะหาเกียนแค่ไหนก็ติดตามกันได้บ๊ายบาย
กัน นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ